สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ับ
Channel Fanboy เสื้อสีน้ำเงิน
ยู
น้ำเงิน
อ๋อเหรอ
น้ำเงิน
เออ
เสื้อสีแดง
อุ้ย ยี่ห้อคู่แข่งเหรอ
อุ้ย
นั่นแหละไม่มีอะไรจะจะ
แชมป์ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมแชมป์เป็นคนแบบนี้อ่ะ
มาแต่เป๊ปซี่เขาก็เป็นน้ำเงินแดงไงน้ำเงิน
เออ
อ๋อ
แดงขาวไง ชิมาซิมาซิมาวันนี้ไม่มีเป๊ปซี่มาดื่มเหรอคะคุณ
มีแต่อยู่ในนี้ไงเขาบอกว่าอยู่ใน
วันนี้ กินไปแล้ว
อ่า
แก้ว
ไม่นางกินไม่ได้เป๊ปซี่นะเป็นโควิด
กินตลอดแต่เป๊ปซี่อะ
กินไปแล้วฉันไอ
อ๋อ
วันนี้กินไปแล้วที่
อยู่
KFC
แต่
อุ๊ย
กินไปประมาณห้าแก้วได้
ต้องกินนี่แทนจ้ะ
อ่ะเธอเป็นโควิดอยู่
ในนี้คือยาละลายเสมหะ
<laughs> เอ็นดู
เอ็นดูเห็นไหมว่าแม้
เออ
แล้วคิด
กระทั่งตอนป่วยก็ยังทำงาน
เออ
เออ
คอนเทนต์ไม่ออกงี้
แล้วคิดดูแล้วกัน คนติดน้ำหวานอย่างเนี้ยอย่างนางเนี่ยแล้วต้องงดน้ำหวานน่ะ
<laughs>
ชีวิตแสนเศร้า
ได้ข่าวว่าคลิปที่แล้วยังกินอยู่เลย
อุ้ย
แต่กินได้นิดเดียวไง
แรงนะ
อ๋อนิดนึงนิดนึงใช่ไหม
<laughs> ขอนิดหน่อย
อืม
อืม
กรุบกริบ
กรุบกรีบกรุบกรีบอ่ะวันนี้กลับใหม่แล้วครับกับเป๊ปซี่ขอเลี้ยงได้ป่ะ เออ
เนาะ
ทำไมเราไม่เคยเจอสักที
วันนี้ไปกับใคร
เออถึงบอกว่าเนี่ย
วะเราก็ไปล่อนๆดูทำไมเราไม่เคยได้สิ
เราก็ไปนั่งร้านนู้นร้านนี้ทำไมไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ
เออ
จริงแล้วรอบนี้เขาพาไปไหนไปตี้วงลาบเธอมัน อื
อุ้ย
แล้วเนี่ยเนาะไอ้แบบเนี้ยมันต้องเหมาะกับเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งเย็นๆเนาะ
ม
มัน
จริง
ซ่าแบบเปิดใหม่ๆแล้วเท
ควร ใช่แล้ว
เลย
จริง
เธอส้มตำราดน้ำตกกับเป๊ปซี่คือดีที่สุด
ไก่
ถ
ถูก
ย่าง
ูก
ไก่
ใช
น้ำจิ้ม
ย่าง
แล้วก็
แจ่ว่
แล้วก็ยกดื่มเรายกดื่มพร้อมกับแก้วแล้วก็มีไอ้น้ำมันกำลังซ่าๆอยู่เนาะ
ข้าวเหนียว
ใช่ฟองกำลังฟอดๆเนาะ
จริง
เธอจะบอกเลยว่า
แล้วเด็กๆกับเวลา ข้าวเหนียวร้อนฉันจิ้มเป๊ปซี่ด้วยนะ <laughs> ให้มันเย็น
อ่ะ
อุ๊ย <laughs> ฉันไม่จิ้มนะ
ไม่ได้แต่
เดี๋ยวมันแข็ง
ใช่
ประเด็นของความอร่อยอะเธอ
ป้าป้าเป็นอยู่คนเดียวเลยนะอันนั้นนะ
เออ
เอาเหรอไม่มีใครทำเหรอ
ไม่ท
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
ก็ข้าวเหนียวมันร้อน
ประเด็นของความอร่อยของมันก็คือมันเผ็ดพอเผ็ดแล้วเรากินด้วยเป๊ปซี่ใส่น้ำ
มัน
ำใช่มันจะยิ่งแสบสัน
แข็ง ซ่า
มันสาแก่อะ
อ่า สาแก่
สาแก
ๆสาแก่่แล้วยิ่งกินแบบไก่ย่างที่แบบ
อืม
ปิ้งจนแบบหนังกรอบนะแล้วก็
หนังกรอบ
จิ้มจิ้ม
นี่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 เดี๋ยวก่อนขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วเธอจะมาบิวเพื่อ
แล้วตามด้วยเป๊ปซี่
เอออย่าบิวได้ไหม น้ำลายมันเริ่มส่อปาก
เอ้า
เออ
แล้ว
แล้วเนี่ย
ฉันก็เริ่ม
ใคร
ตอนเนี้ย
สอแล้วนะ
ใครให้ไปกินกันร้านลาบอะ
แล้วเนี่ย
จริง
แล้วรายการหลานก็เนาะมีแต่ของกินเนี่ยแล้วเราก็ชอบอ่านรายการกันดึกอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วเราไปกินอะนางแบบไปกินด้วยกันหลายคนไงแล้วบรรยากาศการกินมันสนุกทุกรอบเลยอ่ะ
ใช
จริง
อื่ม
เออเนาะคือสังสรรค์กับเพื่อนร้านอาหารอร่อยอร่อยแล้วมีเป๊ปซี่คือมันดีที่สุดจริง
มีแบบซี่เออ
ใช่
ซาซาเป็นซาซาเนาะอากาศแบบร้อนๆนั่งในร้านลาบอย่างเงี้ยเนาะโอ๊ย
ๆอืม อืมเป๊ปซี่เข้าเราเหรอ
อืม แซ่บ
เปล่า <laughs> เข้าหลานเนี่ย
เก้า
เนี่ยพูดมากจนน้ำลายเต็มปาก
อุ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
พูด พูดแล้วก็อยากกินปะ
ไปเถอะไปเถอะไปเพิ่มความหิวกันเองต่อเถอะ
วันนี้ใครจะมาบ้าง
วันนี้ ไปแอเรียไหนดีกว่า
ขอเลี้ยงได้ป่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ใครอ่ะ
ทำไมหน้าเป็น
อ๋อ
แบบเนี้ย อ๋อเขาทำเลียนแบบเอิร์ก
ใช่
โอเคพอดีกว่าพอดีกว่า
เจมส์ได้ข่าวว่าหนูเคยเอาขึ้นไปร้องบนเวที
ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเหงาเพราะวันนี้เพื่อนกินเราเพียบ
เย้
เป็นคู่จิ้น
เอ้ย
หนุ่มหล่อ
เอ้ย
สาว
เออ
และ influ สายกินเจ้าของเพลงฮิต35 ล้านวิว
เออวันนี้นอนเยอะเหรอลูก
พีซีพีโอพี่น้ำตาลพี่เอิร์กชลิสาเข้าสู่รายการลุ้นอร่อยฟรีเป๊ปซี่ขอเลี้ยงได้ป่ะ
โอ้มาเยอะมากเลยนะ
โอ้
โอ้โห
แขกมีแต่
ย
แขกแต่คนมัน
น้องอ่ะพลาดแล้วนะ
ทำไม
พลาดที่ชวนแบบสายแซ่บพวกเรามาคือบอกเลยว่าวันนี้เธอได้เลี้ยงทั้งโต๊ะอื่นแล้วก็ได้เลี้ยงในโต๊ะนี้ด้วย
เออ
จะบอกว่าชอบกินอะไรก็เลือกเอาแต่ถ้าชอบแบบแก๊งเราก็มาสิคะ
เออ
วันนี้เป๊ปซี่เนี่ยพามาเปิดมื้ออร่อย ยิ่งกินคู่เป๊ปซี่ยิ่งอร่อยนะครับ เรามาชนเรามาเปิดตี้กันเลยไหม
เจมีไนน์พูดรอเรือชัดมาก
ให้คนสวย
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กอินเตอร์อะ อุ้ย
แรงมาก
ไม่คือตอนแรกฉันก็ไม่กล้ารับเหมือนกัน
สวัสดีจ้าแก Yo my brother
Thank you.
Yeah.
เจนเฮน่ารักจังเลยเหมือนตุ๊กตาเลย
เออเออตาตา
พี่น้ำตาจะพูดภาษาลูไหมวันนี้
ร้านนี้ร้านเสน่ห์ลาบก้อยใช่ไหมครับพวกเราสองคนเคยกินแล้ว เห็นว่าพวกพี่เนี่ยแซ่บๆกันมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากชวนมากินอะไรเงี้ย
ชอบมากตั้งแต่ส้มตำนะพี่กินตั้งแต่เหนือยันใต้พี่กินมาหมดแล้วร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่พี่ชอบ ชื่อเสน่ห์ลาบแก้ว
อยู่บรรทัดทอง
แต่จริงๆพี่ชอบกินแบบว่าส้มตำอะไรอยู่แต่วันเนี้ยพี่ยังแอบสงสัยอยู่ว่ามันจะมีหลายๆเมนูที่ยังไม่เคยกินก็อย่างเงี้ยซอยจุบักบกย่างอยากลองอยากลอง
จำได้ อยู่ตรงไอ้นี่แหละ
ก็กินบ้าง
อยู่ตรงบรรทัดทอง
ส้มตำ
เหรอ
ใช่จ้า
ใช่อยู่จุฬา
ไปจีบกันตรงโน้นหน่อย
ไอ้ก็กินส้มตำอะไรปกติแหละ คือเมนูหลายๆอัน
สวยขึ้นเยอะเลยนะแจนเฮ
แบบย่างก้อยก็ไม่เคยกินซอยจุอะไรอย่างงี้ไม่เคยเลย
ไอ้เป็นคนอีสานบอ
พี่ข่าวผิดหรือเปล่าฮะ ผมเกิดอยู่ LA นะครับ ผมเกิดอยู่ LA นะครับ
อ๋ออังกฤษ101
เออ
ผมชอบกินอาหารอีสานมากๆเลย ถึงแม้ว่าชีวิตตอนเด็กผมจะกินแต่พวกพาสต้าก็เถอะ ส้มตำเนี่ยได้หมดเลยตั้งแต่แบบธรรมดายันปลาร้าได้หมด
อ่ะสวยๆสวยๆ
คือเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเด็กๆกินแต่พาสต้า อันนี้เกิดมาคือได้กินปลาร้ามาก่อนเลย เด็กๆพูดไม่คล่องแม่เอาส้มตำตบปาก ชอบถูกส้มตำ
คุณพี่น้ำตาล
สาวอยุธยาอย่างเราแต่ว่าอีสานใดจ้า
เออ
เออ
อีสานได้จ้าโคตรเหนือเลยค่ะ
อีสานได้
แล้วเจ้ามาจากไหน
โอ้ยอยากวาวอยู่บ้าง
เออ
ชอบ feel หลาย แล้วเราเป็น feel ว่าชอบกินอาหารอีสานมาก แล้ววันเนี้ยคือแบบได้มากินแบบเสน่ห์ลาบก้อยที่เคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยมากิน แล้วก็มีแบบเมนูหลากหลายให้ลองใช่ไหมอยากมากินมากและที่สำคัญได้กินคู่กับเป๊ปซี่
เออ
ถ้ามาร้านส้มตำมีเมนูไหน recommend ผมไหม
ถ้าส้มตำก็ต้องส้มตำปูปลาร้าพี่จะชอบแบบโรยเม็ดกระถิน
What is a เม็ดกระถิน
ที่เขาเอาไปทอดกันไง
มึงสองคนออกนอกร้านไปคุยกันเลย
ไม่มันอาจจะเป็นเมนูส้มตำที่แบบคน advance
กระถินจริงเหรอลูก
แบบเมนูส้มตำปกติเขาก็จะไม่ได้มีอะไรแบบนี้
ไม่เขาเรียกว่ามันคือท็อปปิ้งเพิ่ม มัน feel คล้ายสตอ แต่ว่าเป็นเม็ดเล็กกว่า
I only know strawberry
มึงกลับ LA ไปเลยแบบ
แย่แล้ว
อ่ะเป็นสายเหนือกันก็จะสั่งพวกเสือร้องไห้ข้าวหมูย่าง
น้องคน
ชอบกินที่จริงชอบกินส้มตำมากเลยครับส้มตำปูปลาร้าส้มตำอะไร
พี่นิโอล่ะ
จริงๆเนี่ยเมนูส้มตำอาหารอีสานเนี่ยผมชอบทุกอย่างเลย แต่ผมว่าสิ่งที่ผมมาร้านส้มตำแล้วผมชอบกินจริงๆที่สุดคือข้าวเหนียว อาหารอีสานเราชอบอยู่แล้วแต่ว่ามันเหมือนมันที่ต้องกินคู่กัน
เข้าใจ คือคนอีสานเขาจะแบบใช้มือปั้นข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็จกแบบนี้แล้ว
เอ้ยพี่น้ำตาล
จริงๆชอบกินแบบตำหอยดอง
อุ้ย
ของคุณบ้างล่ะ
ส้มตำปูปลาร้าอะไรเงี้ย แต่จริงๆนะเมนูอีสานที่อยากลองนะต้มอึ่ง
เอ้ย
ต้มอึ่ง
ว้าย
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ไม่มี เพราะว่าร้านนี้เขาเน้นเนื้อ เดี๋ยววันนี้จะลองซอยจุกัน
ว้าย
พี่ๆแต่ละคนจะแซ่บมาก อยากให้พี่ๆแต่ละคนนิยามความแซ่บคนละหนึ่ง
เอาจริง ๆ แต่พี่ไม่ค่อยแซ่บเด็กกินได้นะ
อุ้ย
อุ้ย
เราเก็บอาการหน่อยเราเก็บอาการ
สคริปต์หรือคิดเองอะ
เออ
ซอสพี่อะไม่ใช่พริกหรอกนะ แต่ว่าพี่แซ่บกว่านั้นเยอะ
อุ้ย
ไหนพี่สิงสู้เขาหน่อยสิ
ถ้าเธอชอบกินเค็ม ถ้าเธอชอบกินเผ็ดเธอลองมากินเราดูบ้างไหมล่ะ
เอ้ย
ไม่เอาไม่เอา
เชื่อไหมฮะ
ถ้าพูดไปช่วยกินด้วย
ผมซับพี่เต็มที่อยู่แล้ว
กินนอนเท่ากับหมู กินหนูเท่ากับอร่อย
มันต้องตอบไม่ได้แล้ว ผมนี่ไม่ใช่แค่เด็ด แต่เผ็ดสถานไปถึงลำคอ
โอ้ย
กินรวมเข้าไปนี่ติดอยู่ตรงเนี้ย
หาหมอหาหมอ
ยังไงโฟร์มีบ้างไหมโฟร์
ที่พี่บอกผมไม่เด็ดอ่ะ กินเผ็ดไม่เป็นนะป่า
เออ
เจมส์ครับเจมส์
ผมครับ ผักอะขมส่วนผมอะโสด
โอ้โหขายของ
ก่อนที่เราจะสั่งอาหาร ขอสั่งเป๊ปซี่เพิ่มก่อนได้ไหมได้ เพราะว่าแค่มีเป๊ปซี่เนี่ยมันก็แบบกิน joy กินสนุกกินยาวๆเข้าใจปะ
เดี๋ยวนะวางเต็มโต๊ะเลยนะ
แต่แบบว่าสั่งทีก็แบบสองขวดตึงๆไปเลยมา
สนุกกับวงเนี้ย
เราเนี่ยจะเติมมื้อนี้ให้มันอร่อยยิ่งได้ด้วย
แต่เนี่ยแหละเวลากินส้มตำกินลาบมันต้องเป็นวงแบบนี้
ต้องอย่างนี้
เออมันถึงจะสนุก
แล้วทุกครั้งที่กินคือขวดลิตรใหญ่ไม่พอ
จริง จริง
ของฉันคืออยากกินข้าวกับน้ำตาลอีก
นั่นน่ะนั่นน่ะจุ
เนี่ยจุ ไข่เค็มน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ต้องจัดตำไข่เค็มมากิน
โอ้ย
เอ้ยคือขอ เปลี่ยนคลิปได้ป่ะ
เลิกเลงอะไรอันแรกเลยครับ
แต่ยาก
ไม่แต่เราบอกว่าเราชอบกินซอยจุไม่ใช่เหรอ
เคยกินแค่ครั้งเดียวเอง
โอ้เมนูดิบอะไม่เคยเลย
วันนี้ได้ลอง
วันนี้ลอง
วันนี้ได้ลอง
ก็ถ้าเจมินายกินก็จะกินด้วย
เฮ้ย
ได้หรือเปล่า
ถ้าพี่แจนกินผมก็กินนะ
มาอีสอากันดีกว่ามา
แล้วเจมกินได้เหรอลูกมันไม่
นี่เลยผมอยากลองอันนี้มาก
เฮ้ยไหนเปิดดิ
เฮ้ย
อาย
เฮ้ยอะไรอ่ะอร่อยมาก
เฮ้ย
แต่น้ำตาลนางกล้าอยู่แล้วน้ำตาลนางกินทุกอย่าง
เคยมีคนบอกว่าซอยจุขมไม่ใช่หรอ
อร่อย
ไม่มันถ้ามันใส่ดี
เอางี้ในฐานะที่นี่แบบรีวิวอาหารมาก่อนคือเกิดมานาน
ก็คือมีสูตรที่ไม่ขมใช่ไหม
คือกินเนี่ยแต่เราต้อง
แม้แต่ The best ก็คือสุก
แต่ถ้าเกิดช่องอื่นเนี่ยเขาจะเจอแบบนี้
The best คือสุกเถอะ
ถ้าช่องเราคือกินเลยให้งงเอ้าเคี้ยวอะไรไม่รู้ เขาจะคอมเมนต์ถามเราได้ engagement ดี
มันเป็นหลักสูตร
ถ้าเกิดว่ามันเผ็ดแล้วเรารู้สึกว่าอู้เนี่ยอย่าอู้เดียว
ทำไมอ่ะ
อู้อู้อู้
ไอ้โป๊ทำให้ดูดิอย่ามัวแต่กิน เดี๋ยวเจมเองกินก่อนนะ
โอ้เห็นแต่ละคนเนี่ยดูจอยดูแซ่บกันมากโหวตดีกว่าว่าชอบเมนูไหนในเสน่ห์ลับก้อย
เมนูนี้อะเมนู
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธชอบอะไรชอบทุกเมนู
แต่เห็นกินอยู่สอง
เพราะว่าได้กินคู่กับเป๊ปซี่ แล้วก็ได้กินคู่กับผู้ชายแล้วหล่อ
ซอยจูเนี่ยเพิ่งมากินอร่อยมากถูกใจเลย
เหมือนพี่นิโอเลยประทับใจมากซอยจุเจมส์ชอบกินไหนจ๊ะ
ปีกไก่ทอดครับอย่างอื่นคือมันเกินเอื้อมไปลิ้นไม่ถึง
อ๋อเผ็ดใช่ปะ
ครั้งแรกที่เคยกินก้อยแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยรสชาติมันแบบอร่อยเอออร่อย
อ่ะพี่สิงห์อ่ะพี่สิงห์
ส้มตำปูปลาร้านี่ยืนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ลองชิมคือคอหมูย่าง ดูผลงานของพวกเราสิครับเหลืออยู่เท่านี้ แต่ผมว่าคอหมูย่างที่เนี่ยแบบมีความเป็น signature บางอย่าง
เอา
เจมีไนน์กินไปละครึ่งจานหรือเปล่าคอหมูย่าง
ล่ะ พวกเรามาเล่นเกมกันไหมจ๊ะ เกมชื่อว่าเกมใบ้คนละคำเป็นกติกาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ทีมทีมละ 2 คนนะจ๊ะ โดยแต่ละคู่เนี่ยต้องผัดกันใบ้คำเนี่ยจะพูดได้แค่พยางค์เดียว แต่คู่ไหนเนี่ยที่สามารถตอบคำปริศนาได้ก่อนคู่นั้นชนะไปเลยแล้วถ้าใครแพ้เนี่ยต้องกินเมนูพิเศษจากร้านนี้นี่
เรื่องนี้ใครได้คู่พี่ก็โกงสิน้องทำไมอ่ะ
นีโอนั่งเคี้ยวแตงกวาอีก
ก่งขนาดไหนบอกเขาไปหน่อย
ผมคือมันสมองของ GMMTV ผมคือมันสมองของ GMMTV
ใช่ป่ะนีโอนะชอบแตงกวาถูกไหม
เขาบอกว่าเขามันสมองเยอะแล้วเนี่ยเขาอยู่กับโฟร์ดีกว่า อยู่ด้วยกันก็บวกกันไปที่เหลือก็ตรงข้ามกันเลยแล้วกันพี่ซิงก็กับพี่น้ำตาลได้เลยกับพี่เอิร์ธส่วนผมนี่ด้วยความที่ผมฉลาดสุดๆไปเลยผมกลัวว่าเกมมันจะจบเร็วไปก็เลยเป็นกรรมการแทนแล้วกันนะ
อ๋อ
ไอ้นี่กลัวแพ้นี่หว่า
มีคำเรียบร้อยแล้วพวกคุณรู้คำหรือยังจ๊ะ
รู้แล้วครับ
พี่น้ำตาลเป็นคนเริ่มก่อนเลยแล้วกันถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เฉื่อย
ช้าเต่า หมวดใกล้เคียงกัน
หก
อะไรสล็อต ขี้เกียจ
9 10หมดเวลาไปพี่เอิร์ธครับ
ป้าเทปเทป
โอ้ยป้าเฉื่อย
แค่คำว่า
เคป้าเฉื่อย
คำนี้เป็นคำที่ถูกต้องครับ รอบต่อไปเราสลับกันบ้างดีกว่าเริ่มที่พี่นีโอบ้างเขาจะได้ไม่พูดว่าเขาเสียเปรียบ
ไปกว้างๆไปก่อนพวกคุณสองคนรู้แล้วเดี๋ยวพอเราใบอันนี้ไปน้องไปเก็บอีก1 2แล้วน้องตอบโอเคป่ะ โอเคหวาน
บิงซู
โอ้โหไอ้โบ๊ท
น้ำตาล
8
เป๊ปซี่
9
เป๊ปซี่
10หมดเวลาไปต่อไปเลยครับ
แคะ
แคะ
อ๋อรู้แล้ว
ขนมครก
ขนมครกขนมครก
เอา
ขนมครกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ยฉันก็ทายถูกเห็นไหม
บอกแล้วบวกกับบวกมันเป็นลบ
คือถ้าแคะ คือนึกถึงอย่างเดียวเลยคือขนมครก
โอเคเราได้บทสรุปเรียบร้อยผู้ชนะก็คือพี่แจงกับพี่เอิร์ธนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้บททำโทษพร้อมแล้วและบทลงโทษของพวกเราก็คือก้อยคั่วขมนั่นเองครับ
นี่ไงป้า
มันต่างกันยังไงไหนนีโอ
ว่าน่าจะใส่ดีวัวเข้ามาเพิ่มจากสูตรปกติอาจจะไม่รสชาติเดี๋ยวน้องโฟสจะชิมให้ดูก่อน
โอ้ย
เยอะมันใหญ่มากเลยน้อง
เอานิดนึงนิดนึง
โอเคไม่เคยแกล้งน้องอยู่แล้ว
ว้าย
อย่าเพิ่งแสดงสีหน้าเดี๋ยวคนอื่นเขากลัว
ยิ้มไปก่อนยิ้มยิ้ม
เป็นผู้หญิงตัวเล็กแม่บอกให้กินคำเล็ก
แต่เมื่อกี้ปั้นข้าวเหนียวอันเท่านี้นะ
ๆอร่อยนะแต่ว่า
กินแค่นี้นะ เดี๋ยวรอดูนีโอ กินเท่ากันไหม
กินเท่ากันเลยคิดเตียเลือดม่วงทองอยู่แล้ว
เอาจบรุ่นเดียวกันเหรอ
ถามอย่างหนึ่งนะ
โอ้โห
ปวดอะไรกูหรือเปล่า
มา1 2 3
โอ้โห โอ้ยตาย
สุดยอดมากค่ะ
สุดยอดสุดยอดเก่งมากเราสนุกกันไปแล้วนะครับถึงเวลาโต๊ะอื่นจะได้สนุกกับพวกเราก็คือการลุ้นอร่อยฟรีกันยกโต๊ะเราจะไปชวนคนในร้านเนี่ยเล่นเกมแล้วก็ถ้าใครชนะเนี่ยก็มาลุ้นกาชาปองกันไปเลยจ้า
แล้วกินหมดแล้วจะลุกกันไหม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปบุกวงล่างกันเลย
เย้ เนื่องจากที่โต๊ะคุณมีเป๊ปซี่คุณก็มีสิทธิ์เล่นเกมนั่นเองนะครับ
โอ้ยหิวมากเลยอะตอนนี้
ถ้าเจอหลานมาบอกเป๊ปซี่500 ขวดค่ะ
วางค่ะ
คุณมีเวลาแค่90 วินะครับ
มาผมเริ่มก่อนเลยแล้วกัน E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 
อ๋อ E Melody เหรอ
ฉลามชอบงับ
เฮ้ยเก่งนะ
E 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 E
เออ
อุ้ยเก่งว่ะ
เออ
อะไรวะเนี่ย
เดบิวต์เข้ามาได้ยังไง
อะไรอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยว
ตอนนี้กันแต่
ฟังไม่รู้ฟังไม่ออกเลย
เออ
เฮ้ยเก่ง
เออเป็นคนไม่ดีอะไรสักอย่าง
อร่อยฟรีไปเลย
ของคนอื่นฟังไม่ออกเลยฟังออกไปของแจนเออันสุดท้าย
โอ้ย สั่งเพิ่มค่ะ
สั่งเพิ่มเลยจ้าน้อยไปที่อยู่บนโต๊ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมกันเลย
นึกออกไหมนึกออกไหม
เพ่งรอครับรอ
อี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 
นี่ตายอีกโตลิม
โอลิม
เออ
หมดเวลาแล้ว
ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามีนี่นะครับเป๊ปซี่ปลอบใจไปเลย
เราก็อยู่3 ขวดแล้วลูก
เห็นไหนก็ได้กินเป๊ปซี่ฟรี
แบบนี้ลุ้นอร่อยฟรีไปเลยครับ เล่นเกมกันเตอะมา
อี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 ปากกามาวง
อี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 
ทำไมอ่อน
เออ
เก่งวะ เรื่องกุ๊กปี
เรื่องกูบี เออ
พิง อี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 
พี่น้องผู้ชายเก่งมากเลยเกินต้าน
เออ
เอ้ย
เก่งมากครับ
ว่าคุกเข่า
เออคุกเข่า
ตอบถูกหมดแบบนี้ก็ลุ้นกาชาปองกันไปเลยสิครับ
เก่งกันเนาะ
เก่งอ่ะ พวกเราไปคงเพชรไฟนั่งเฉย
โอ้ยกินโต๊ะกินโต๊ะกินปียกโต๊ะอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าเป็นเราก็คงออกไม่ได้สักเพลงนึงอะ
ได้เป๊ปซี่อย่างเดียว
วันนี้ enjoy มากได้มาเปิดตี้กับพี่ๆทั้งหมดอ่ะพี่น้ำใจเป็นไงบ้าง
อร่อย สนุก ตลกแบบม่วน
ดีใจค่ะได้มา
ดีใจอีกแล้ว เห็นพูดกับทุกคนดีใจ
ไม่เราเป็นเด็กน้องใหม่
อ๋อ
ฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะคะ ก็ดีใจได้มาทานข้าวพี่ๆค่ะ
ก็ดีใจมากๆที่แบบเป็นการร่วมโต๊ะอาหารครั้งแรกกับพวกพี่ๆทุกคน แล้วก็แต่ส่วนอาหารที่เหลือผมขอห่อกลับบ้านนะ
วะ
อิ่มฟรีอิ่มอร่อยแล้วก็อิ่มมิตรภาพมากมื้อนี้
วันนี้ก็อร่อยมากแล้วก็ได้ลองแบบเนื้อดิบที่ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาแล้วก็ได้อร่อยซาบซ่าไปกับเป๊ปซี่ด้วย
ดีได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็อีกอย่างเป็นคนชอบแบบทานส้มตำอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่างนี้กัน แถมอร่อยตามไปด้วยเป๊ปซี่ด้วยครับดีใจมาก
ขอบคุณพี่ๆที่มาตี้มือนี้กันมากๆนะครับ หวังว่าจะอร่อยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับ ที่พาทุกคนได้มาเจอกันพร้อมมื้ออาหารอร่อยๆและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแบบนี้นะครับ และอย่าลืมติดตามนะครับเป๊ปซี่ทรูปชวนกินที่จะเดินทางไปหาทุกๆคน พร้อมใจดีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
ครั้งหน้านะครับ EP สุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าจะไปชวนใครมาตี้ด้วยกันนะครับ ต้องมารอติดตาม ก่อนจะจากไปนะครับผมเนี่ยไม่ถนัดพิเศษใส่ไข่ ถนัดพิเศษใส่ใจมากกว่า
เอา ไปตู่เลย
ฉันว่าอ่านสคริปต์
เอาจริงนะพี่ลุ้นมากนะ ไม่ได้ลุ้นละลุ้นคนเชียร์เมื่อกี้ช็อตแทบหูแทบแตก
ตอนผมเที่ยวเสม็ดเนี่ยมีเรื่องเล่า
ยังไง
ตอนผมไปเสม็ดเนี่ยผมคาดหวังว่าผมจะเห็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม แต่ผมไปถึงปุ๊บผมไม่เห็นดอกไม้อะไรตรงนั้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมเด็ดเกิน เพราะว่าผมเด็ดเกิน
อุ้ย
นี่เรื่องเล่าเหรอ อย่าเล่าอย่าเล่าวางเลยพวกเรารักสอง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ชอบการช็อต feel เพื่อนนะ
ยังคงขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากร่วมโต๊ะทานข้าวกับน้ำตาลทิพย์
ตาลทิพย์นางแบบว่ามีเสน่ห์นะ
จัดทุกดอก
นางสนุกก็มีเสน่ห์
นางสนุกใช่
ใช่
นางหัวไวด้วย
ถูก
นางจริตกระเทยอ่ะนางแบบเป็นผู้หญิงแมนออกแมนแมนหน่อยอ่ะเออนางเป็นอย่างนั้นน่ะ
สองหลานไปไม่ทันเลยจ้า
EP นี้สนุกเนอะสนุกมากเลยอ่ะ
สนุกสนุกสนุก
เออ
ก็คือมีแต่ตัวฮาทั้งนั้นไงที่มา
จริงเนี่ยแบบพี่เอิร์กพี่นีโอพี่สิงห์พี่แจนอีก
เออ
เป็นไงตกลงเสน่ห์ลับก็อยู่ไหนอะ
อยู่จุฬา
เออใช่ไหม
อุ้ย
อยู่จุฬา
คือคุณหรือฉันเคยกินแล้วแน่เลยอ่ะ
จุฬา20อ่ะกดแล้ว
อันอ่ะก็อาจจะเคยกินแหละแต่ป้าอาจจะจำชื่อร้านไม่ได้ไง
ใช
อืม
เป็นไป่ได้
อืม
เรียนอยู่ตั้งนาน
เดี๋ยวไว้ไปเดินดู
เออมันอยู่ตรงเทือก
เออ
อยู่ไม่ใช่อยู่นี่อยู่โซนติดไอเนี้ยอยู่ตรงฝั่งบรรทัดทองอ่ะไอ
นั้นป้าก็น่าจะเคยไป
ร้านทอง
ที่ติดที่มันจะมี park อันหนึ่งที่อันมาไอที่ถ้ามันเป็นเหมือนรถเล่นระดับอ่ะ
ใช่ใช่
เออร้านอยู่ติดตรงนั้นอะติดซอยนั้นเลย
เดี๋ยวต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ้ำ
เออ
ไปถึงมีเป๊ปซี่ด้วย
เราจะไปกันหลายร้านแล้วนะ EP ที่แล้วเราก็จะไปนะ
เออ เออเราไปทุกร้านเลย
จริง ก็รอ
ไม่ได้ไปสักร้านเนี่ย
รอพอสอหายโควิดก่อนไง
อ๋อ
อ๋ออสอเหรอ
รอไปอีกน่าจะอีกสัก5 วันไหมไม่เกินเนาะ
อืมแล้วก็เริ่มด้วยส้มตำเลยมะ
อุ้ย
เออจัดไป
เนาะ
27ไหมป้า
27วันที่วันตรงกับวันอะไร
อุ๊ย
27ตรงกับวัน27ตรงกับวันอะไร
27
27พุธหน้า
วันพุธ
วันพุธ วันพุธเย็นเหรอ
เย็น
เย็นเหรอ
เพราะร้านพวกนี้มันก็น่าจะเปิดช่วงเย็นไหมอ่ะ
ช่วงเย็นป้าไปบ่ายเย็นเย็นบ่ายแก่
อืมแถว
อ่าเดี๋ยวเราค่อย
น่าจะอารมณ์ all day นะ
บรรทัดทองอะไรอย่าง เงี้ย
ๆแล้วเราก็ค่อยไปแล้วกันหลังไมค์ไหม
เออใช่
<laughs>
ไม่หรอกเผื่อหลานๆจะแบบเอ้ย
อ๋อมาดูคลิปแล้วได้ยินเขาเทปหน้าเทปสุดท้ายแล้ว
อืม
ซึ่งเขาถ่ายไปแล้วเออ
เขาอัดเขาอัดกันแล้ว
ไม่เผื่อร้านไปเผื่อหลานไปซ้ำกันเองไง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะหลานก็เรียนอยู่ตรงนั้นถูกไหม
เออก็
อืม
อืม
จริงเนาะเขาไปเรียนเสร็จเขาก็ไปชวนกันสองคน geminifourth ว่าไปกินร้านลาบกัน
อืม ใช่ข้ามไปวิทย์ว่าไปอักษรหน่อยก็ได้มียังก็ยัง
อืม
อืม
มีอยู่
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเราไปกินแล้วเราไปเจอหลาน เราเลี้ยงหลานแทนเป๊ปซี่
อุ้ย
อุ้ย
เออ
เจมินายโฟร์ได้ยินไหมนะ
ต้องดูด้วยว่าร้านไหนเข้าร้านไหน
แล้ว แล้วเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเป๊ปซี่ก็มาเลี้ยงเราอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ได้ได้เจอหลานเลี้ยงเลยจ้าไม่ห่วง
เออ
ไม่ติด
จ้า ไม่ติดเออเนาะเนาะ
ให้เจอเถอะ
ถูกไม่เคยเจอ
แค่นั้น
<laughs>
เลย
แค่นั้นแหละเออให้เจอเถอะ
อันนั้นน่ะถูก
เจอถูกต้องตามกฎหมายอย่างเดียวก็คือต้องซื้อตั๋วเข้าไปอย่างเดียวถึงจะได้เจอ
ถูก
ถูก
ต้องเสียตังค์เท่านั้น
ถูก
อืม
อ่ะก็ขอบคุณเป๊ปซี่อีกครั้งนะครับที่โหทำคอนเทนต์ดีๆเนาะแล้วก็สนุกอ่ะแล้วก็
สนุกมาก
คือนอกจากสนุกแล้วพอเราเห็นร้านอาหารต่างๆเราก็อยากไปตามรอยอยากไปกินไง
ใช่
ใช่
เนาะเออ
พร้อมกับเป๊ปซี่
ตอนนี้คือน้ำย่อยออกมากัดไส้ฉันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเหรอหิวแล้วเหรอ
เนาะ
เออ
เนาะ
ดูจนหิวแล้วอะ <laughs> นั่งดูจนหิว
จริงอ่ะแล้วปกติเวลาไปกินอาหารอีสานชอบกินอะไรกัน
ฉันเหรอถ้าพี่ชอบกินคอหมูย่างเหมือนกันและแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำตกเอ้ยไม่ใช่น้ำตก
อืม
ส้มตำคอหมูส้มตำคอหมูย่าง
ข้าวหมู
อ๋อพี่ส้มตำกับคอหมู
ย่าง ไก่ย่าง ไส้ย่าง
อืม
คอหมูขอแบบติดเกียมไหม้นิดนึงนะ
อุ้ย
อุ๊ย
เออ
เนี่ย
อะไร
หิวเลยยิ่ง
ย่างๆพวกเนี้ยเออ
เนี่ยแล้วก็บอกว่าหิวแล้วก็มาถามเมนู
โอ้ เดี๋ยวขับรถออกไปหาอะไรกินเลยนะ
ไม่เธอแต่คือความส้มตำอ่ะ
แล้ว แล้วฉันไออย่างเงี้ยเธอ
อืม
เธอต้องเอามะนาวเปรี้ยวๆ
สดต้มแซ่บซะหน่อย
ขอ
ลงไป
นะ
แล้วก็
เออ
จริง
ขอคอหมูย่างที่มันๆด้วยใช่ไหม
กำลังจะบอกเลยว่าต้มแซ่บกระดูกอ่อนคือดี
เออ
ต้มแซ่บ
ที่สุด
กรุบกรุบ
เนาะเอาแต่เอาจริงๆส้มต้มแซ่บกินบ่อยแล้วอยากกินอ่อมมั่ง
อุ๊ย
กินแกงอ่อม
โอ้ย แกงอ่อมต้มอึ่งเหรอต้มอึ่งมะ
แต่ไม่เอาอ่อมอึ่งเหมือนน้ำตาลทิพย์นะ
คือบางอย่างก็แบบไม่เคยรู้แล้วก็เออแบบว่าด้วยหน้าตาอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าจริง
เออบางอย่างบางอย่างเราก็ไม่กล้ากินไงเออ
ขอไม่บียอนขอเป็น normal mode
ๆเนาะไม่แต่คือส้มตำมันนางไปไกลมากไงเพราะว่านางสามารถ
เออ
ใส่อะไรก็ได้อ่ะคือส้มตำเป็นอาหารที่ miracle อ่ะ
เนาะ
อืม
คืออะไรกับส้มตำก็ได้ส้มตำแซลมอนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เม็ดกระถิน อ่า
อืม ส้มตำคอหมูส้มตำหอยดองอะไรอย่างงี้เนาะ
ใส่เม็ดกระถินแล้ว
อืม
แล้วหลานถาม
อืม
what is เม็ดกระถิน
เออไม่เคยกินเหมือนกันไม่เคยกินไม่กระถิน
ไม่เคยกิน
ฉันเห็นเขาเคยโรยโรย
เคยกินในส้มตำอ่ะ เคยมันแล้วแต่ร้านนะบางอันก็คือตำโคราชเงี้ยบางทีก็มีโรยมาหรือตำอะไรของเขาก็ไม่รู้ที่เป็นแบบ
อืม
อ๋อเม็ดเม็ดหน้าเหรอ
เออ เป็นเม็ด
เออเม็ดเม็ดเขียวๆเล็กๆอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเม็ดกุจี
ตอนแรกนึกว่าเมล็ดดอกทานตะวัน
เออที่คล้ายๆกับเมล็ดดอกทานตะวันอ่ะเอออย่างนั้นอันนั้นแหละคือเม็ดกระถิน
เม็ดกุจีเออ อ๋อเหรอ
อืม แล้ว เออแล้วคือฉันน่ะปกติเด็กๆใช่ไหมฉันก็จะกินส้มตำกับข้าวเหนียวมาตลอดโตมาเพิ่งรู้ว่าส้มตำกินกับขนมจีนได้ด้วย
อืม กินกับข้าวสวยก็ได้
เออ ขนมจีนโอย
แต่ของฉันู ส้มตำฉันกินกับอะไรรู้ไหมเธอ
อะไร
แคบหมูจ้ะ
อ๋อ
โอ้ยตำลาวใช่ไหม
อร่อยเลิศ อร่อยเลิศ
เออมันก็มีไง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีตำหลวงพระบางอีกเห็นป่ะ
อ๋อ
โอ
เออ
้
เยอะแยะไปหมด
นี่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 ปิดคลิปอย่าพูดเยอะไปกว่านี้เลยไม่ไหว
<laughs> โอเคทุก
หิว
ทั้งหิวทั้งน้ำลายสออืม
คนถ้าใครมาดู คลิปนี้ตอนดึกก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ
ใช
เออ่เพราะพวกเราหิวมาก
เราจะไม่ยอมหิวคนเดียว
ถูก
<laughs> โอเคครับก็ขอบคุณเป๊ปซี่อีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเจอกับพวกเรา channel Fanboys ได้ในคอนเทนต์หน้าต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บา
บายไปหากันกินอะไรกินกันเถอะ
ย